An enemy has been defeated. Retreat! You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
ครับ อยากมีคนคุยด้วย
Retreat! Retreat! Pay attention to middle lane.
คือ
Ultimate is not ready.
เสียดายจัง
An enemy has been defeated.
แต่ ต้าผม รอดไหมเนี่ยรอดรอด
Ultimate.
อุ้ยสัตว์เอ้ย
Been defeated.
เอ้ยเฮีย เพื่ออะไรวะโอ้ตีตั้งนานแม่ง มาแย่งน่าจะเสืออย่างเงี้ยเหรอ อย่างเงี้ย เอาซะเหวอเลย ยืนลำตั้งนานแม่งวิ่งมาตัดหน้าเฉย ไม่ได้เรื่องเลย จึง ก็ อย่าเพิ่งไปครับ คุณพี่ครับใจเย็นครับ เล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับกูไอสัตว์โดนไงมึงอะ ตกคลิปโซเลยที่ไปหา อย่ามาแย่เว้ย
Your team has destroyed a tower.
เนี่ยเลยวะแม่ง เดี๋ยวมา ได้เลย เป็นระดับถึงขั้นการตำนานนะเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
แม่งกูเชื่อมโยงไปถึงวันพีซเสียไอ้เหี้ย
An ally has been defeated.
นั่ง กูขอเป็นบูธแล้วกัน
Bloodbath.
บรูซบรูซ
Double kill.
มึงพูดควยอะไรวะมึงหุบปากทีดิไอ้เหี้ยมึงเมาม้า
Destroyed a tower.
เมามาพ่อง
มึงเมาม้าพ่อกูมึงมาซื้อตอนไหนวะไอ้เหี้ย
พ่องเอเย่นไงสัตว์ ไปฟังมึงก็มีมึงก็อย่าพูดตาถึงควาย เก่งจังนะมึงอะแบกไหม ไอ้เหี้ย แบกกูไม่ไหลย้อน
มึงฆ่าได้สักตัวยังไอ้ควย
โอ้พูดอย่างนี้เหรอ ปากดีนะมึงอะ ดูคนเก่งเขาเล่นนะครับ ให้กูฆ่าได้ว่างั้น
ไหนกูไม่เห็นมึงฆ่าได้ให้ตัวอะไรไอ้เหี้ย
เอาเงินกูนำมึงไงสัตว์ เงินกูเยอะกว่ามึงอ่ะ
มึงจะเอาเงินไปทำไมไอ้เหี้ยเงินในเกมไอ้คุยเงินเยอะแยะมาเอากูเนี่ยไอ้สัตว์
เหี้ย โอ้โหมึงรวยว่างั้น ไม่ได้ขอข้าวมึงกินครับผมไม่จนขนาดนั้นครับ เงินที่บ้านกูก็มีเยอะครับ
เหี้ยเศษเหรียญนะไอ้เหี้ย
เสียเสียเสียเหี้ยเอ้ย เอ้าคนเก่งตายแล้วเหรอ แป๊บเดียวเองนะ
เออกูตายแล้วอะตายคาหีแม่มึงเลยไอ้เหี้ย
เอ้ย
ไอ้เหี้ยตายคาหีแม่หีแม่มึงเหม็นเกินตายเลยไอ้สัตว์เอ้ย
มึง มึงโง่ไงไอ้สัตว์
หลงไปดมหีแม่มึงเสือกตายเลยไอ้เหี้ยเหม็นเกิน
อ๋อจริงเหรอกูเพิ่งรู้นะ
มึงปิดไมค์หุบปากเลยไอ้เหี้ยเขารำคาญมึงไอ้สัตว์
ปิดบ้านพ่องดีสัตว์เอ้ามึงเห็นเปล่าเหี้ยมีตาเปล่าไอ้ควายกูก็เปิดไมค์นี่นะเหี้ย
ไอ้เหี้ย กูบอกให้มึงปิดไอ้คุย
อ้าวไอ้สัตว์ คุยคุยเหี้ยเอ้ยตายทั้งสองนะตายหาพ่อทั้งสอง
<laughs> กระจอก ไอ้เหี้ยฆ่าไม่ได้อย่างเพื่อน
กระจอก มาหนึ่งหนึ่งกับกูไม่สัตว์
โอ้โหเด็กอีกแล้ว
ตัวมึงย้อนแล้วกูเอาฟอเรนเนี่ยเอาตัวมึงย้อนเลยสัตว์
เจอ เจอ เจอเจอเด็กอีกแล้วไอ้เหี้ย
เหี้ยเจอเด็กจะโดนเด็กตบนะไอ้สัตว์เราจะเบื่อนะไอ้สัตว์โดนเด็กตบเราจะเบื่อไอ้เหี้ยเอ้ากูเหมือนเด็กทั่วไปนะไอ้สัตว์
โม ไอ้เหี้ย โมโหหน่อย โมโหหน่อยก็หนึ่งหนึ่งโมโหหน่อยก็หนึ่งหนึ่งไอ้พ่อกูไม่ได้เล่นเกมไอ้เหี้ยพ่อกูเล่นหีแม่มึงอยู่แต่
เก่งกว่าพ่อมึงควายเอ้ยเก่งกว่าพ่อมึงอีก ไม่ได้ว่าพ่อมึงเล่นเกมสัตว์มันเก่งกว่าพ่อมึงไอ้ควาย เอาไอ้สัตว์เออว่ะแม่งเออว่ะ กูไม่ได้พูดกับพ่อมึงเล่นเกม ROV นะไอ้สัตว์กูหมายถึงกูเก่งกว่าพ่อมึงไอ้ควาย อ้าว
ไอ้หนุ่มมึงค่อยๆพูดค่อยๆจาไอ้เหี้ยมึงไม่ต้อง
พ่อมึงสัตว์คิดไม่หาพ่อมึงนี่
กลัวกูแย่งอ่ะ
กูไม่ได้ว่าพ่อมึงเล่นเกม ROV ไอ้สัตว์กูหมายถึงกูเก่งกว่าพ่อมึงไอ้ควาย
ใจเย็นใจเย็นค่อยๆพูดค่อยๆจาก็ได้สัส
เหี้ย มึงเชื่อพ่อกูใจเย็นทำไมไอ้สัตว์
กูไม่แย่งมึงพูดหรอก กูไม่แย่งมึงพูดหรอกไอ้คุย
หนึ่งหนึ่งกับกูเลยไอ้สัตว์ หนึ่งหนึ่งเลยเดี๋ยวมึงโดนเด็กตบนะไอ้สัตว์
โอ้ยเด็กหัวร้อน เด็กหัวร้อน เด็กหัวร้อนแล้ว
ไม่ได้หัวร้อนไอ้สัตว์กูหัวคนไอ้สัตว์ไม่ได้หัว
ไอ้เด็กหัวร้อน หัวร้อนแล้ว
กินไม่หาพ่อเลยสัตว์ เปิดไมค์ดิควาย โดนมาหนึ่งกูไหม บอกกูเด็กเนี่ย มึงเคยโดนเด็กตบเปล่าไอ้สัตว์
เหมือนเล่นสี่คน ฟอร์เรนหาย
แบกดีย้อนแบกดี แบกเลย
ไปแบกขาแม่มึงมาพาดีบ่ากูได้อยู่
แบกดีสาวแบกด แบกดีแบกดีสัตว์ แม่งค่า3,000เป็นเก๊กไอ้ควายเอ้ย
แบกขาแม่มึงได้ไหม
ตายทั้งสามตัวไอ้สัตว์เอ้ยควายเอ้ย
แบกขาแม่มึงอ่ะ กูขอแบก
เหยียดแม่แม่งตายสามไอ้สัตว์
ดูดูดูไอ้เหี้ยเด็กหัวร้อน
เหมือนเล่นสี่เหมือนเล่นสี่จุ๊จุ๊จุ๊ไอ้สัตว์เหมือนเล่นสี่วะซ่านเหมือนเล่นสี่วะซ่าน เหมือนเล่นสี่วะซ่าน เหมือนเล่นสี่วะซ่าน แบกดีย้อน นี่ข่าวมาเทพย้อนดิ โอ้เทพย้อนโดน เข้าดีกว่าเรียบย้อนเข้าไปดิ แม่งโดนยิงฟรีอย่างนั้นน่ะ สัตว์เอ้ย
An ally has been defeated. Enemy double kill.
หนึ่งกับกูเปล่าย้อนมึงกันหนึ่งกับกูเปล่า อืม9.5 6.7ไอ้สัตว์เอ้ย